สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับผม เชฟนะครับ ปีศูนย์แปดนะครับ เชฟตาหวานแท้นะครับ สวยๆนะครับลำนี้ มาชมกันครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับผม เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลนะครับผม ระบบไฟติดครบนะครับ ภายในนะครับ มี Defi หกตัวนะครับ วันบูทหนึ่งตัวนะครับ หัวเกียร์ไทเทพวงมาลัยนาดี้นะครับผมได้ชมพูกันไปเลยนะครับ บอดี้บางๆทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับผม มาดูครับบอดี้นะครับ สวยๆนะครับ บางๆทั้งคันไม่มีชนหนักเลยนะครับ ล้อยางใหม่นะครับขอบสิบแปดนะครับผมใช้กันยาวๆนะครับ ไฟหน้าใสๆนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นสองพันห้านะครับ มีอินเตอร์หนึ่งชุดนะครับผม พัดลมปีเนียมหม้อน้ำเอ้ยหม้อน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้านะครับพูดผิดนะครับหม้อน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้านะครับ เครื่องนิ่งๆครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ไอบางๆนะธรรมชาตินะครับ นิดเดียวนะผม เล่มเอกสารครบนะครับ ภาษีหกเจ็ดนะครับผม สภาพสวยงามนะครับ สีสันเต็มร้อยนะครับ ฝาหน้าคาร์บอนนะครับผม ฝาหน้าเป็นคาร์บอนงานเพียวนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ กิ๊บๆเลย สีนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ บางๆทั้งคันนะครับ เงาตาแตกแน่นอนนะครับผม รับประกันนะครับ เครื่องดีครับ ขับทางไกลได้ปกตินะครับผม ราคานะครับ เบาๆนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม บริการส่งถึงบ้านนะครับ เดินทางไกลได้ปกตินะครับผมคันนี้ ใช้งานยาวๆครับ รับประกันกันยาวๆไปเลยนะครับ ถ้าใครหาใช้งานนะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์แปดหกครับ หนึ่งสามหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับผม สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ